สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรู้คดีปกครองครับ วันนี้อยู่กับผมมนัญชัยรัตนบุรานนท์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับ และอีกหนึ่งท่านที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ คือคุณอดิศักดิ์จันทระ พนักงานคดีปกครองชำนาญการสำนักงานศาลปกครองขอนแก่น สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์ครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วในสัปดาห์นี้นะครับ คุณอดิศักดิ์
ครับ
วันนี้คุณอดิศักดิ์มีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันบ้างครับ
เห็นผมตาลอยไหมครับ
เห็นครับ <laughs>
ก็สบตากันแล้วตาลอยเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อากาศกลับมาเย็นจากที่ตอนประมาณสักช่วงกลางสัปดาห์จะอุ่นขึ้นมานิดเล็กน้อยนะครับแล้วก็กลับมาเย็นอีก
ครับผม
ทำให้เรารู้สึกว่าอยากนอนและง่วงนอนมากนะครับ
ในช่วงบ่ายนั่นเอง
ใช่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยที่ผมพูดไปไม่ใช่อะไรนะครับก็
ครับ
อยากให้ทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านได้รักษาสุขภาพร่างกายให้ อบอุ่นอยู่เสมอนะครับแล้วก็รับประทานอาหารให้ครบนะครับถ้ามีเวลาออกกำลังกายก็ออกกำลังกายแต่ถ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ
ครับผม กำลังกาย ครับผม
PM 2.5 เยอะมาก
ใช่ครับ
เลยนะครับต้องบอกตรงนี้เลยเนื่องจากว่าตอนที่ผมเวลาไปออกกำลังกายก็คือ คุณมนัญชัยออกกำลังกายด้วยแหละครับ
อาจจะวิ่งเล็กน้อยครับ อืม
วิ่งเล็กน้อยนี่ประมาณกี่เมตรครับ
<laughs> ประมาณ2 กิโลได้ครับคุณอดิ้ศักดิ์
โอ ยถือว่าเยอะนะครับ
ใช่ครับ
ก็เราวิ่งกันค่อนข้างก็วิ่งกันแต่ก็พยายามรักษาสุขภาพร่างกายด้วยเนื่องจาก PM 2.5
ครับ
ช่วงนี้เยอะมากนะครับ
ครับผม
ก็อย่างไรแล้วก็อยากให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับด้วยความห่วงใยจากพวกเรานะครับชาวสำนักงานศาลปกครองขอนแก่นครับ
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องที่ใกล้ตัวกับพวกท่านอีกนะครับ
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในของเรื่องปัจจัย4เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ
ปัจจัยสี่
มียารักษาโรค
ครับ เครื่องนุ่งห่ม
ครับเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย
ครับ
แล้วก็อาหาร
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัย4ก็คือที่อยู่อาศัยนั่นเองกลับมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยากจะให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับใกล้ให้มีความใกล้ตัวกับ
ครับ
ประชาชนนะครับ
ครับผม
ทุกคนนะครับ
ครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการควบคุมอาคาร
ครับ คุณอดิศักดิ์ครับ
นั่นเองนะครับก็มันจะมีหลายครั้งนะครับที่ผมจะหยิบยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมอาคารเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ๆนะครับที่จะต้องมีการบังคับควบคุมเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วอยากให้ประชาชนทุกท่านเนี่ยรู้สิทธิและหน้าที่ของตนเองด้วยเกี่ยวกับการควบคุมอาคารนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเรา
ครับ
ไปดูอุทาหรณ์นะครับ ตามคำพิพากษา ศาลปกครองสูงสุดนะครับหมายเลขคดีแดงที่อ 346/2566 ก็คือเกิดเมื่อประมาณสักเกือบปีกว่าๆนี้เองนะครับ เป็นคดีที่มีการตัดสินมาแล้วปีกว่าๆนะครับผมเป็นกรณีที่ เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครครับคุณมนัญชัยครับเป็น
ครับ ครับผม
ผมสมมุติให้ว่านายกนะครับมีตึกแถวก็รู้อยู่ว่ากรุงเทพเนี่ยถ้าโซนชั้นในเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นตึกแถว
อืม ใช่ครับ
นะครับมีเดิมเนี่ย ปลูกก็คือปลูกสร้างเนี่ยเป็นตึกแถวเรียงกันก็มีอยู่ตึกแถวนึงเป็นของผู้ฟ้องคดีคือในกเนี่ย มีประมาณ3ชั้นครึ่ง
ครับ
นะครับทีนี้เห็นว่าในกเนี่ยเห็นว่าอาคารที่ตัวเองปลูกเนี่ยมีอาคารอายุกว่า10ปีแล้ว ก็อยากที่จะขยายเพราะว่าครอบครัวก็ขยายเพิ่มมากขึ้นก็มีแบบ มีลูกเด็กเล็กแดงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เข้ามาอยู่ก็เลยอยากจะขยาย ก็เลยมีการยื่นขอไปที่เจ้าพนักงานท้องถิ่น
ครับ
ก็คือที่ สำนักงานเขตนะครับ ผู้อำนวยการเขตนั่นเองให้ขอพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการยื่นคำขอการควบคุมอาคาร นะครับให้กับตนเองคือ เนื่องจากว่าเห็นว่าจะเปลี่ยนตอนแรกเนี่ย จะเปลี่ยนจากอาคาร3ชั้นครึ่งแล้วก็มาขอเป็นเปลี่ยนเป็น4ชั้น
ครับ
เนื่องจากว่าตัวเองเห็นว่าเนี่ย พื้นที่ของตนเองเนี่ยมันคือบ้าน ตึกแถวเนี่ยมันมีโครงสร้างที่แข็งแรง
อืม
ให้วิศวกรเขาก็มาดูแลเขาก็ประเมินแล้วสามารถสร้างได้
ครับผม
แต่ปรากฏว่าเมื่อไปขออนุญาตไปแล้วเนี่ย ทางสำนักงานเขตนะครับผู้อำนวยการเขตเนี่ย เห็นว่าไม่ได้
อืม
ก็เลยให้ระงับการก่อสร้างก็เลยมีคำสั่งให้ระงับการก่อสร้างแล้วก็มีคำสั่งห้ามให้บุคคลเข้าไปดำเนินการใดๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างดังกล่าวนะครับผม
ครับ อืม
ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเห็นว่าที่ผู้อำนวยการเขตมีคำสั่งเช่นนั้นเนื่องจากเห็นว่าการก่อสร้าง คือเพิ่มเติมเนี่ยจาก3ชั้นครึ่งเป็น4ชั้นของนายกผู้ฟ้องคดีเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นไปตาม พระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช
อืม
2522 ประกอบ ระเบียบข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครว่าด้วยการควบคุมอาคารด้วยนะครับผมก็เลยมีคำสั่งตรงนี้ไปซึ่งนายกเองเนี่ยเห็นว่า
ครับผม
คำสั่งดังกล่าวเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากไม่ใช่เป็นการซ่อมแซมมันไม่ใช่เป็นการดัดแปลงนะ
ครับ
แต่นายกเห็นว่าการที่เพิ่มจาก3ชั้นครึ่งเป็น4ชั้นเนี่ย ก็เป็นเพียงแค่การซ่อมแซมอาคารเท่านั้นไม่ใช่การดัดแปลงที่จะต้องดำเนินการตามข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครว่าด้วยการควบคุมอาคารแต่อย่างใด
อื ม ครับ
นะครับผมก็เลยยื่นอุทธรณ์ไปที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะครับโดยคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยก็เห็นว่าคำสั่งของผู้อำนวยการเขตเนี่ยในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ย ชอบแล้วนะครับตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารและข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครว่าด้วยการควบคุมอาคารเนี่ยก็เลยยกอุทธรณ์
อืม ครับ
ของนายก นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนายกเห็นว่า ผลการพิจารณาอุทธรณ์ของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยก็ด้วยการควบคุมอาคารและ คำสั่งของผู้อำนวยการเขตเนี่ยที่ห้ามให้กระทำการใดๆในอาคารรวมถึงให้ระงับการก่อสร้างดังกล่าวเนี่ย
ครับผม
ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
ก็ยังยืนยันว่าที่ตัวเองสร้างจาก3ชั้นครึ่งเป็น4ชั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นการดัดแปลง
ครับ
แต่เป็นการซ่อมแซม จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองครับ
ครับ แล้วพอมาฟ้องกับศาลปกครองแล้วคำตัดสินของศาลปกครองว่าอย่างไรบ้างครับคุณอดิศักดิ์
คำตัดสินของศาลปกครองสูงสุดนะครับมาจนถึงศาลปกครองสูงสุดเนี่ยคดีนี้เนี่ย ศาลปกครองสูงสุดท่านเนี่ยก็ได้วินิจฉัยดังนี้นะครับว่า กรณีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงต่อเติมอาคารนะครับของผู้ฟ้องคดีเนี่ยในกเนี่ย
ครับ
ให้เป็นอาคาร 4 ชั้นนะครับไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงการลดหรือการขยายอย่างหนึ่งอย่างใด
ครับผม
ตามข้อ 1 อนุ 1 ถึงอนุ 5 นะครับของกฎกระทรวงฉบับที่ 11 พุทธศักราช 2528 ออกตามความในพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร 2522 นะครับและไม่ใช่เป็นเพียงการซ่อมแซม หรือเปลี่ยนส่วนต่างๆของอาคารให้คงสภาพเดิม
ครับผม
นะครับการเปลี่ยนแปลงต่อเติมอาคารพิพาทโดยการเพิ่มชั้นที่ 3 หรือและชั้นที่ 4 เนี่ย จึงเป็นการดัดแปลงอาคารที่ต้องได้รับอนุญาต จากเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตรา 4 และมาตรา 21 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช 2522 เมื่อการดัดแปลงอาคารพิพาทของผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตดัดแปลงอาคารจากผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะครับก็คือผู้อำนวยการ เขตบางรักนะครับ กรณีย่อมเป็นการดัดแปลงอาคารโดยฝ่าฝืนพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการเขตเนี่ย จึงมีอำนาจออกคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีนะครับก็คือในกเนี่ยระงับการดัดแปลง อาคารที่พิพาทและห้ามผู้ฟ้องคดีหรือบุคคลใดเข้าไปในส่วนหนึ่งส่วนใด
ครับผม
นะครับของอาคารดังกล่าวหรือบริเวณที่มีการดัดแปลงนะครับตามมาตรา 40 อนุ 1 และอนุ 2 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันนะครับ คำสั่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีระงับการดัดแปลงอาคารพิพาทและคำสั่งที่ห้ามไม่ให้ผู้ฟ้องคดีหรือบุคคลใดเนี่ยเข้าไปหรือเข้าไปใช้ ในส่วนต่างๆเนี่ย จึงชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับและเมื่อการดัดแปลงอาคารพิพาทโดยการเพิ่มส่วนต่อเติมอาคารนะครับเป็น4ชั้นเนี่ยโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืม
จากเจ้าพนักงานท้องถิ่น
ครับ
นะครับเป็นกรณีที่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องได้โดยไม่จำเป็นต้องรื้อถอนอาคารที่พิพาททั้งหมด ผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะครับย่อมมีอำนาจออกคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอาคารให้ถูกต้อง และยื่นขอรับใบอนุญาตดัดแปลงอาคารพิพาทดังกล่าวภายในเวลา ที่กำหนดได้นะครับตามมาตรา 40 อนุ 3 ประกอบมาตรา 41 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช
ครับผม
2522 นะครับก็เลยพิพากษายกฟ้องไปในส่วนของคดีนี้ครับ
อืม จากที่เราฟังมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับใกล้ตัวเรามากๆเลยคือในอนาคตเรามีอาคารอยากจะต่อเติม
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ในส่วนเนี้ยครับมันก็เป็นประโยชน์ถ้าเราได้ลองศึกษาก็อาจจะหยิบยกเรื่องราวนั้นมาเขาเรียกว่ามาใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใช่อย่างที่บ้านคุณมนัญชัยเป็นบ้านเดี่ยวหรือบ้าน
บ้านเดี่ยว2ชั้นครับคุณอดิศักดิ์ ครับ
มันก็ไม่ ก็จะมี ในส่วนบ้านเดี่ยวก็จะมี
ในอนาคต อาจจะมี
อนาคตอาจจะไปลงทุนไหม
ใช่ครับอาจจะได้ปรึกษาคุณอดิศักดิ์ครับ เพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะเลย
<laughs> พูด ยกย่องกันเองกันอีกแล้วนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยก็พูดถึงจริงๆก็
ครับ ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของกฎหมายเนี่ย
ครับ
อย่างไรแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ ปรึกษากับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งอาจจะมีวิศวกรที่รู้จักนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายว่าด้วยควบคุมอาคาร
ครับ ครับผม
ด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งว่าการเข้าไปพูดคุยกับทางเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆจะมีการให้คำแนะนำ
ครับ
ให้กับเราได้นะครับในส่วนนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดปัญหาหรือเกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็มาสามารถที่จะมาพูดคุยกับเราในส่วนของศาลปกครองได้นะครับ
ได้ครับ
ครับซึ่งก็มีหลายช่องทางเนาะเดี๋ยวจะพูดคุยกันทีหลังครับ
ใช่ครับ ครับ แล้วคุณอดิศักดิ์อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้ฟังให้ผู้ฟังได้ฟังกันบ้างครับ
ครับ กรณีนี้อยากจะเป็นกรณีเรื่องที่ฝากให้กับประชาชนทุกคนนะครับที่อาจจะ มีแพลนจะซื้อตึกแถว
ครับ ครับผม
หรือว่ามีตึกแถวอยู่แล้วแล้วอยากจะมีการเสริมเพิ่มเติมอาคารจากเดิมเนี่ยสมมุติมีแค่2ชั้นอยากจะเพิ่มเป็น3หรือ4ชั้นเนี่ย
ครับ
ก็ต้องดูด้วยนะครับว่ากรณีนี้อาจจะไม่ใช่การซ่อมแซมแต่อาจจะเป็นการดัดแปลงซึ่งจะต้องมีการยื่นคำขอ
ครับผม
ต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่น
อืม
ที่ตนเองเนี่ยอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะ
ครับ
เช่นจากตรงนี้เนี่ยเราคือเทศบาล
นครขอนแก่นครับผม
นครขอนแก่นนะครับ ก็จะต้องไป ยื่นคำขอใบอนุญาตดัดแปลงอาคารเนี่ยจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ประชาชนทุกท่านนะครับได้คำนึงถึงแล้วก็ตระหนักว่าเราเนี่ย
ครับ
บ้านเรามีกฎหมาย
ครับ
เราต้องปฏิบัติตามให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด
ครับผม
นะครับผมถ้าสมมุติว่า ไม่ปฏิบัติตามอย่างเงี้ยก็คืออาจจะเป็นทั้ง เลยหลักก็คือพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช 2522 รวมถึงกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็ต้องศึกษาก่อนที่จะดำเนินการที่จะก่อสร้าง
ครับ ครับ
หรือว่าดัดแปลงอาคารของเราเนี่ยด้วยนะครับผมว่า ในส่วนของเราเนี่ยเป็นการซ่อมแซมเท่านั้น หรือว่าจะเป็นถึงขั้นการดัดแปลงหรือว่าต่อเติมอาคารอย่างนี้เป็นต้นซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการไปพูดคุยหรือว่าไปยื่นคำขออนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นครับผม
ครับ ครับผม ก็วันนี้นะครับได้รับความรู้อย่างเต็มอิ่มมากเลยครับคุณอดิศักดิ์
ครับ
ก่อนจากกันไปนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับช่องทางการรับสารหรือว่าช่องทางประชาสัมพันธ์ของสำนักงานศาลปกครองขอนแก่นนะครับสำหรับประชาชนท่านใดนะครับมีข้อสงสัยหรืออยากจะปรึกษาคดีปกครองนะครับสามารถติดต่อเรามาได้นะครับทางช่องทางหลากหลายช่องทางมากเลยครับคุณอดิศักดิ์ช่องทางแรกนะครับเป็นทางโทรศัพท์ครับโทรมาได้ที่
ครับ
043-258-681-2 ครับหรือว่าจะเป็นสายด่วนศาลปกครอง 1355 รวมถึงช่องทางออนไลน์ถ้าเราไม่อยากคุย ได้ยินเสียงเราก็จะเป็นแบบพิมพ์ไลน์มาสอบถามได้ครับ
ครับ
ในส่วนนี้ท่านผู้ฟังสามารถแอดไลน์นะครับเข้าไปที่ Facebook สำนักงานศาลปกครองขอนแก่นแล้วก็แอดไลน์บนที่ทางแอดมินจะปักหมุดไว้นะครับเพียงเท่านี้นะครับประชาชนก็สามารถรับ ความยุติธรรมหรือว่าอยากจะปรึกษาได้แล้วครับคุณอดิศักดิ์
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองนะครับ จะเป็นศาลปกครองออนไลน์ที่เป็น All Cloud นะครับ ในส่วนนี้ก็จะรวบรวมบทเรียนนะครับ บทความต่างๆ หรือว่างานอบรมนะครับ ที่เกี่ยวกับศาลปกครองไว้อย่างหลากหลายเรื่อง และเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับ
ครับ
คุณอดิศักดิ์
ครับ
มีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
ครับผม
ถ้าอย่างไรแล้วเนี่ยก็ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องคดีปกครองหรือว่า
ครับผม
ฟ้องคดีปกครองแล้วแหละแต่อยากจะรู้ว่าขั้นตอนหรือการดำเนินกระบวนพิจารณาในส่วนของคดีปกครองเนี่ย
ครับ
คดีของตนเองเนี่ยอยู่ในขั้นตอนไหน
ครับ
สามารถที่จะใช้ช่องทางนะครับที่คุณมนัญชัยพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยติดต่อกับพวกเราชาวศาลปกครองขอนแก่นได้นะครับ
ได้ครับ
ครับก็ ผมก็คงไม่มีอะไรฝากนะครับก็อยากจะฝากในส่วนของรายการรอบรู้คดีปกครองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับของทุกท่านท่านผู้ฟังทุกท่านด้วย
ได้ครับ ครับ ครับ
ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเสมอมา
ครับผม
นะครับผมก็ประมาณช่วง2 ทุ่มครึ่งเนาะถึง 3 ทุ่มก็เป็นเวลาที่ทุกท่านเนี่ยรับประทานอาหารเรียบร้อยแหละ
ใช่ครับ ครับ
ก็มาฟังความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองเนี่ยสักเล็กน้อยนะครับผมอยากจะฝากตรงนี้ไว้นะครับเป็นความรู้ให้กับทุกๆท่านนะครับหากเกิดปัญหาอะไรระหว่างตัวท่านที่เป็นเอกชนเนี่ย
ครับ ครับ
ประชาชนโดยทั่วไปกับหน่วยงานของรัฐนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับก็หากเกิดตรงกับใน อุทาหรณ์หรือว่าหรือเรื่องหัวเรื่องที่เราจะมาพูดกันในอาทิตย์นั้นๆเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะ ศึกษาแล้วก็อยากจะรู้เรียนรู้เพิ่มเติมก็มาพูดคุยกับเราได้ในช่องทางที่คุณมนัญชัยได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ผมคงขอขอบพระคุณนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์เรานะครับด้วยดีเสมอมาเป็นเวลา
ครับผม
เกือบ จะ8 ปีแล้วไหม
ครับผม
เป็นเวลาค่อนข้างนานก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม
ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสนทนาให้ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครอง วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอดิศักดิ์ จันทระพนักงานคดีปกครองชำนาญการสำนักงานศาลปกครองขอนแก่นเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้
ครับ
แล้วก็ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรายการรอบรู้คดีปกครองของเรานะครับ ก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ ได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดขอนแก่น FM 99.5 MHz นะครับ รวมถึงช่องทาง Facebook สำนักงานศาลปกครองขอนแก่นครับ และวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ